โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Battlefield V กับผมกัต Gussist Ghost นะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาใช้เจ้ารถตัวนี้เลยครับ Valentine Anti-Aircraft Mark 1 ซึ่งมีการใช้งานโดยทางสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในโซนฝั่งยุโรปแล้วก็แอฟริกาเหนือนะครับ ซึ่งรถถังคันนี้ได้มีการใช้บอดี้รถถังของ Valentine Mark 8 นะครับ แต่ได้มีการเปลี่ยนป้อมปืนหลักที่เป็นป้อมปืนใหญ่เดี่ยวให้กลายเป็นป้อมปืนต่อต้านอากาศยานขนาด 40 มม. โดยข้อดีของเจ้า Valentine AA Mark 1 นั่นก็คือ คุณจะสามารถไล่ล่าเครื่องบินได้โดยที่ไม่ตกเป็นเป้านิ่งเหมือนกับเจ้า Flak 38 ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านะครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือผมเล่นเจ้า Flak 38 อยู่เป็นปืนต่อต้านอากาศยานที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับในเกม Battlefield V ถ้าไม่ได้ติดล้อเนี่ยครับคือข้อเสียของมัน มันจะตกเป็นเป้านิ่งได้ง่ายเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองครับ โอเคครับ เรากลับมาที่เรื่องของเจ้า Valentine AA Mark 1 กัน ส่วนข้อเสียของเจ้ารถถังคันนี้ที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับ นั่นก็คือคุณแทบจะเอาไปสู้กับรถถังคันอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าก็ปืนมันเบาอะครับ ปืนมันเจาะเกราะคันอื่นไม่ได้ แต่ก็ยังคงยิงเข้านะครับ แต่ก็ทำ damage ได้ทีละ1ละ2แค่นั้นเลย ก็ไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งที่จะเอาไปยิงรถถังเหมือนกัน ก็เขาออกแบบให้ยิงเครื่องบินนะครับ ก็ยิงเครื่องบินต่อไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจ้า Valentine AA Mark 1 มาแล้วนะครับ โอเค เฮ้ยเรียบร้อย1ลำ บินแบบนี้ก็โดนสิ ก็ <coughs> โอ้คอแห้งครับ โทษที ก็เมื่อกี้ที่พอดีต้องไปเล่นเจ้าแฟก38 ก็เพราะว่าเกิดไม่ทันนะครับ ไม่เคยทันเลยรถถังเนี่ย ทุกคนจ้องแต่จะเล่นครับ เกมนี้ เอาจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างที่จะไม่โดนแฮ็กยิงนะครับในเกมนี้อ่ะโอ้ยอย่าบังดิ <coughs> โอ้คอแห้งอีกแล้ว โทษครับ โอเคครับ ลำที่2เรียบร้อย ก็เนี่ยครับข้อดีของมัน ใครบินผ่านมันเคลื่อนที่ได้ เรายิงสบายเลย ไปก่อนนะเพื่อน บ๊ายบายเพื่อนผมยิงเรียกครับ โอเค โอเค มาเร็ว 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 มาโมโม เพื่อนบอกไปด้วย บินอย่างนี้ก็โดนดิ โอ้โห จะทิ้งระเบิด ไม่โดนหรอกนะ โทษที ไปฝึก ไปฝึกมาใหม่ โอ้ ได้2ตัวด้วย เครื่องตกด้วย สบาย โอเคครับเนี่ย เดี๋ยวผมกำลังจะตรงไปเข้าจุด A ชิวๆเลย ไม่มีใครมาขวางทั้งนั้นครับ
Hello there.
เฮ้ย โอ้มีคนยิงมาครับอ้าวเพื่อนตายซะแล้วบ๊ายบายเพื่อนโชคดี โอเคครับผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่เข้าจุด A ละ ผมกลับไปล่าเครื่องบินข้างหลังเหมือนเดิมดีกว่าไม่อยากไปเสี่ยงกับรถถังครับ สู้ไม่ได้ โอเคครับกลับก่อนครับ ค่อนข้างเงียบเหงานะเนี่ย ไม่มีใครบินผ่านมาเติมกระสุนฝั่งขวามือผมเลย มาหน่อยเฮ้อะจะได้ ทำอะไรให้คนดูเขาเห็นมั่งแหม ได้รถถังมาทั้งทีไม่มีใครบินผ่านเลย เงียบ จะบินไปไหนบินต่ำเชียวนะคิดว่าไม่เห็นเหรอพ่อหนุ่ม เรียบร้อยอีกหนึ่งลำครับโอ้ดูดิเพื่อนผมช่วยยิงโอ้ทุกคนขอบใจมากนะ โอเคครับผมกลับมาแล้วผมไปส่งเพื่อนๆผมที่จุด F มาอย่างเรียบร้อย และตอนนี้ผมก็ขับรถถังลากเครื่องบินอ้าวเจอแล้วหนึ่งลำ มานี่สิพ่อหนุ่ม โอ้ สูงไปหน่อย เล็งยาก โอเคเขาตั้งตัวดิ่งเขาตั้งตัวดิ่งผมว่า ช็อตนี้เราได้ เกือบตาย โอเคผมว่าผมคงต้องไป ซ่อมรถแล้วก็เติมกระสุนแล้วแหละ ดูดิควันขึ้นเต็มเลย นี่โดนยิงปืนต่อต้านรถถังหรือโดนเครื่องบินที่ทีนี้ผมตายเลยนะ ก็ยังคง ยืนยิงอยู่ทั้งที่บอกจะไปเติม โอ้ดูมันบินดิโคตรเก่งอ้าวตกซะงั้นโอเคได้ assist ครับเฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนอยู่แถวนี้ช่างมันเติมก่อน บินไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บินเนียนเลยนะ โอ้ไม่ได้คิวครับแต่ว่าเครื่องตกโอเค โอเคผมก็ยังคงซ่อมอยู่ที่เดิม เสร็จแล้ว แน่อยู่ข้างหน้าเลยไปครับไปล่ากัน โอ้โดนรัวๆโดนรัวๆบินแบบนี้พี่ชอบ บินแบบนี้พี่ชอบ อ้าวไม่ได้คิวอีกแล้ว เวรกรรมจริงๆ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคครับจะจบเกมแล้วขออีกลำดีจะจบเกมแล้วเนี่ยโดนแบบนี้ ได้อยู่นะ เอ้ยมานี่ดี ไปไหนอ่ะจะจบเกมแล้วขอก่อนอย่าไป ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเรียบร้อย โอ้โหแล้วบินสักไกลเลยใครจะยิงโดนวะเนี่ย โอเคครับก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝั่งของอังกฤษก็ชนะไปนะครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงครับกับเจ้ารถถัง Valentine AA คันนี้มันดีหรือไม่ดีก็ลอง comment มาบอกผมใต้วิดีโอเลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของผมนะครับก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย